สวัสดีครับ ผมพี่เจียฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชมหลานแสนกล บวกแสนกลนะครับตัวนี้ พี่น้องท่านใดที่ชอบแข้งหน้าออโต้ มีเหลี่ยมมีแข้งนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับพี่เจียฟาร์ม กระดูกโครงสร้างดีๆนะครับ สูงยาว ไก่ใหม่ครึ่งฝูงนะครับ ใครชอบแข้งหน้าเยอะๆ <coughs> มีผลงานแน่นอนนะครับ หล่อไหมครับ กระดูกโครงสร้างดีนะตัวนี้ สูงยาวครับ ใครชอบแข้งหน้าก็ติดต่อผมได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่เจียฟาร์ม